หวัดดีครับหวัดดีทุกๆคนนะครับวันนี้บอลอยู่ที่ท่าเรือสีทันหูนะครับ ดูครับข้างหน้าบอลยายเนาครับแล้วก็พี่อ๊อดครับ มาตกหมึกครับแต่ดูยายเนาครับตกแบบ ใช้มือเขวียงไปนะ สุดยอดมากเลยครับแกใช้คันไม่เป็น โอ้โหสุดยอดเลย ไม่รู้จะได้ยังครับนี่บอลก็มาตกเหมือนกันนะ นี่ครับ วันนี้บอลเอากุ้งมาแค่สองซี่เอง แล้วบอลจะลอง ตัวสีส้มดูก่อนครับ โอ้บรรยากาศดีงามเลย น้ำถ้วยมากเลย ไปครับ เดี๋ยวตามไปดูครับว่าเขาได้กันบ้างยังนะ โอ้ยนู่ครับใหญ่เนาได้แล้วตัวนึงพี่ออสอยู่ข้างนอก เกี่ยวมือเศร้าครับอ๋ออ๋อ
มึกมาถึงตัวนี่แต่มันไม่จับ
มึกตามมาเลยเหรอ ตอนนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาจับเดี๋ยว
อ๋อแกโยนไปตรงนั้นเลย ธรรมดาเลย แกเนาสุดยอดเลย พี่ออสมาดูได้ปะ
ดูว่าเจ้าเวียนเลยตรง น่าได้ แต่เราลืมรองเท้ายังไม่อ่านไป
อ๋อใช่ใช่ต้นไม่ได้รองเท้านั้นมา ดู มันตามมาเลย
ตามมันแต่มันไม่จับ ได้ตัวตามไม่ดิ้ง
โอ้
ได้ใจยังไม่ได้
อือนาน นกแร่ น่าใหญ่อยู่ในป่าวะ
อยู่ในเป้า ไม่ได้เอาอะไรมาแล้ว
ให้อย่าเอาโชว์ให้ดู
ตอนไหนอ่ะ นี่เดียว
นั่นยังติดขี้ดำอยู่เลยเต้น
อืมอย่ามันรูดไร เออ
อู้ตัวยังใส่อยู่เลย เพิ่งได้เมื่อกี้นี่
เออ
อู้สุดยอดเลยโอ้ยอย่าเอาได้ไปเลยหนึ่งแต้ม เอ้ยพี่รันพี่รันไปเรือนู้ นั่นครับ พี่รัน เกณฑ์ปะ
โอ้ยไม่ ยังอดอ่ะนี่ ตัวใหญ่เท่าเหมือน
เอาครับอย่าเอาดึงมา อย่าเอาชายกุ้งตัวสีส้ม
ตัวใหญ่เรายุ่งเป็นมัง ตกฟอก
นี่ อู้ไปได้ไกลอยู่
งามเหมือนกับไปเนาะ ไม่ได้ด้วยรองเท้านี่เอาไปเอาเร็ว
อุ้ยเอาเร็วอุ้ยจับแล้วพี่อาร์ต อู้ นี่เป็นยังไงครับยายเนา
อ่า
อุ้ยยายเนา
เม็ดล่ะ
ปนขี้อุ้ย ตัวเสียดายเลย อู้ สุดยอดเลย สองตัวแล้วยายเนาหนุ่ยยังไม่ตันตอกที่
ไม่ได้ อยู่ไหนอะไร
โอ้โห
มวยมวย
สุดยอดอะ อ่ะเอาอีกเผื่อที่ได้ โยนไปครับ ฟับก็ให้งาน
ได้แต่ไม่รู้อยู่ไหนเลย้
โอ
ว่าตัดตัดได้รุ่น
สองตัวแล้วใหญ่น้อง แก้แขโยนกับมือเองครับดูไม่ใช่ต้องใช้กันเบ็ด อะไรเลยเนี่ย สุดยอด เอานู่นครับเหลือปูพิวัตรเก้าพิวัตร <laughs> เวียนอยู่ตรงนี้แหละ อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวบรรโยนมั้งละ แต่เรานำไปสองตัวแล้วครับ
โยนละ
นี่ครับดู มันตกได้แล้วเมื่อกี้ ยังไม่ตายที่โอ้ยเพิ่งขึ้นมาเลย
เดี๋ยวนวดก้านไปแล้วเว้ย
นี่ ตัวเย่พอครับดู เอ้ยโยนไปทีเดียวเลยครับติดเลยน้ำถ้วยมากเลยวันนี้นั่น เอ้ยเก็บก้อนครับเก็บก้อนครับโอ้โหเสี้ยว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  โอ้โหใหญ่เราตกใจเลยยื่นกับใหญ่เราอยู่ตรงนี้ ไปครับเดินออกไปดูพี่ออส นี่ครับบอลได้ตัวนึง เงียบเลยได้ตัวเดียว ดำมืดเลย ใหญ่เราได้สองตัว พี่ออสได้กี่ตัวครับ ไปดู น้ำช่วยมากเลยครับบอลจะบอกว่าน้ำช่วย โอ้โหบอลจะบอกว่าลึกมากเลยครับตรงนี้ที่บอลเดินมาดู โอ้ยไปเยอะเลย ดูพี่ออส พี่ออสได้กี่ตัวแล้วพี่ออสยืนบนก้อนหินเหรอ โอ้ยลึกมากเลย ลึกครับข้างหลังนี่ น้ำไส้มากเลยครับดู ไส้จริงๆอ่ะ อุ้ยคลื่น ลึกๆพี่ออสได้กี่ตัว สี่เหรอพี่ออสบอก อุ้ยอุ้ย ยังเป็นอยู่ไหม
เป็นอยู่
โอ้ย
ตายสองตัวมั้งน่ะ
ตายไปสอง อุ้ย โอ้โหเกือบไป อู้ อุ้ยนั่นไงตายไปสองไอตัวที่ตายอะเป็นสีข้าวเลยนะ โอเคโอเคยายเราได้สองตัว สุดยอดเลย โอ้ยลึกพี่ออส
เงียบเลย
เงียบเลย ได้คนละตัวสองตัวเงียบเลย พี่ออสหนาเลยครับสี่ตัว โอ้บรรยากาศสวยงามมากเลย ไฟแวบ นู่ยายเนาอยู่ข้างล่าง ยายเนาครับนู่ ตอดบังเป้ายายเนา เป้าครับเป้าเป้า โอ้น้ำ น้ำสวยงามมากจริงๆ โอ้ ใส่วิ่งเลย ไม่มีลมเลยครับโอเคเดี๋ยวมันก็ตกอีกนะ นี่ครับ บันไดสองตัวแล้ว ดูดูดูโอ้โหนี่ตัวที่สอง นี่ นี่ตัวเถาๆกันเลยครับ โอ้ยทำยังไงครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ โอ้มันยังกินกุ้งอยู่เลยครับดู ขี้ดำปีเลย สองตัวเลยครับนี่ ยู ขอปลดกุ้งก่อนนี่ โอ้ดู อุ้ย โอ้ยรุดแล้วครับ นี่สองตัวโอเคครับบนเก็บก้อนขี้ดำปีหมดแล้วครับนี่ โอ้ยพี่ออสโดนแล้วครับ นี่พี่ออส อ่ะอ่ะอ่ะ นู่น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  ลากมาลากมา ใหญ่ไหมพี่ออส
ได้อยู่
อุ้ยติดมาหนวดเดียวเอง ติดมาหนวดนึง ช้าๆเดี๋ยวหลุด
โอ้โหเสี่ยงว่ะ
อุ้ย เฮ้ย บอลไม่เข้าใกล้นะเดี๋ยวมันไป ช้าๆช้าๆติดมานวดเดียวอะ ฟึบ อุ้ยยังไม่ได้เทีย <laughs> พี่ออส
ใกล้แล้วใกล้หลุดแล้ว ไปแล้ว
อย่าให้หลุดนะอุ้ยนี่มาเคบอลแล้ว พี่ออสยกขึ้นเลยได้ไหมนั่น
จะขาดเลย
นี่ครับได้แล้วโหย
หลุดพอดี
เอ้ยตกใจหมด นี่พี่ออสหาตัวแล้วนะ สุดยอดเลย โอเคครับมืดแล้วครับเดินทางกลับบ้านใหญ่เนาลุดไปหนึ่งตัวครับเมื่อกี้ เสียดายมากเลย นู่พี่ออสพี่ออสได้ทั้งหมดห้าตัวครับ ใหญ่เนาสองตัวครับบนสองตัว นี่ สองตัวตายแล้วตัวนึง ไปดูไปดูไปดู เสียดายเสียดายยายเนาอะ อ่ะดูยายเนาอีกที เสียดายครับลุดไปเมื่อกี้เลยนี่
อ๋อ
มาถึงแล้วยายลุด
นั่นตรงนี้
ขี้ดำอยู่เลย พี่ออสเห็นเลยเนี่ย
เออเห็นตัวแล้ว
ไอ้ยา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยายเนาได้สองตัว
ก็ได้เกตามเจ้
สองตัว ติดแล้วที่
ไอ้ตรงนี้เราเรียกตัดโรงแล้ว
ไปไปไป
รับน้ำมันลง
นี่อย่าเนายังมันอยู่ยังมันอยู่ให้แกโยนอีกทีก่อน <laughs> ไหนพี่ออสมาดูผลงานพี่ออสดิ มืดค่ำกันพอดีเลยวันนี้ โอ้เป็นโลแล้วมั้งนั้น พี่ออสห้าตัว ยังเป็นอยู่ดิ มองเห็นไหม มองไม่เห็น ไม่เป็นไรไปพี่ออสเดิน พี่ออสใจดูแล้ว อย่าให้มันหลุดไปก็ใช้ได้นะ นู่น โอเคสีสวยมากเลย The winner พี่ออส โอ้โหไปไปไปกลับบ้าน <laughs> พี่ออส <laughs> เอากุ้งมาหลายตัวด้วยครับนั่นดู <laughs> อ่ะยายเนาพัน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 กลับเลย
ไปไปไป
เอาเต้นเดี๋ยวเต้นโชว์แลกันนะสองตัว
ฮะ
สองตัวของเต้นนั้น
เรือ
โชว์อีกทีจ้ะ
เรือ
อ่ามาครับเดี๋ยวยายเนาโชว์ให้ดูอีกที ห้าตัวสองตัวบนสองตัวทั้งหมดเก้าตัวโอ้โห ได้ตั้งเก้าตัว
ลีแล้ว ขับตัว
เก้าตัว
โยโย่เลย โยนลงไปโยนลงไป
โจลักต้านครับว่าจริงหรือเปล่า ตัวใช้ได้อยู่นะพี่ออส นี่
เดี๋ยวเก็บทำปลาร้าก่อน
สองตัวของยายเนานี
เออ่
สองตัวสองตัว นี่อืมใช้ขวดครับขวดมาให้เขาดูขวดดิ นี่เป็นยังไงล่ะ เนี่ย
ของโบราณ
โอ้โหสุดยอดมาก ไปครับกลับบ้านกันนะของพี่ออสอ่ะพี่ออสก็ช่วยดูเลยนะครับอ่ะ นี่ของบอลสองตัว อืมไป เก้าตัวครับทั้งหมดวันนี้โอ้โหนกเลย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะบ๊ายบาย
รวมไปรวมมาได้มั้ง